เรื่องเหรอ
โอ
จัดการมันลูก้ จัดการมัน
ยโอ้ย
มันเถียงมันเถียง
โอ้ย
เธอตั้งการ์ดได้อย่างเดียวพอเธอห้ามสู้หมา
ไป
จัดการมาลูก
ไปเลย
อ๋อ
เฮ้ย
พอแล้วผักเข้าหัวทิ่มนี้ผักไม่ทัน
ไม่เอาพี่ผิว ไม่เอา
ไม่มีเล็บฉันก็เพิ่งตัดมาแต่ก็ร้องไม่รู้ด้วยนะ
หนี
หมอจะไปยุ่งกับมันมันกำลังเล่นเพลิน
อืม โอ้ no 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 no.
ขนทอง ขนทองครับ ไหนหันหน้าหล่อๆมันดูหน่อยดิ ขนทอง
เฮ้ย เฮ้ย
ขนทอง ขนทองครับ
พี่ผิว
ขนทอง
ไม่รู้
มันไม่มีหัวมอสวันนี้ไม่มีปกติมีก็ไม่เห็นไอ้พี่เท่าไหร่เลย วันนี้หัวมันลาบให้ฉันไปแงะให้มันอักเสบทำไม
ดูดูเลยดู
โรคจิตหรือไง ปกติฉันก็แกะเธอตลอดงวดนี้มันไม่มีจริงๆให้ฉันทำยังไง
เดี๋ยวไม่ค่อยแกะ
เธอจะให้ฉัน
เมื่อวานเตงก็ไม่แกะ
ไม่แกะอะไร
เมื่อวานเตงไม่แกะเตง มือไปเก่า
มันไปยุ่งกับมันมันเล่นเพลินของมัน เอาแล้วไงชอบไปยุ่งกวนใจมันอีกอะ มันกัดน็อตเหรอ กัดมาเลยลูกกัดมาเลยมันอยากแกล้งหนูอยาก หาทางขึ้นแล้วหาทางขึ้นแล้วเตรียมตัวแล้ว เอาจริงนะ
โอ้มาโอ้โอ้โห
เขาไปนี่เขาทำไงดูดิ
ใครวะใครวะ
ดูดิเขาทำไง
ใครใครมันแกล้งเขาวะมาพ่อได้มาลูกมา
ดูดิทำไงมันไปไหนแล้ว มันจะขึ้นหน้าเธอแล้วทีเนี้ย แหม หลอกตัว พอเล่นแรงมันเหนื่อยมาก อ๋อ เดี๋ยวมันเหนื่อยเล่นแล้วมันเคี้ยวมันเนี่ยเราเนี่ย พอแล้วลูกเหนื่อยลูกโอ้โหไม่เอาโอ๊ยกัดอีก
นี่มานี่มา นี่มานี่มา
มันคงจะยอมเธอหรอก มอสเดือก็ตะบกตา มันเล็บมันยาว เดี๋ยวหน้าก็บากหรอก ไม่เคยเป่าทำไมอ่ะ <laughs> คนไม่ยอมนั่นน่ะ
พอแล้วเจ็บ พอแล้วลูก ไม่ไหวแล้ว
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว ไม่เอา
หมอเดี๋ยวมันตกใจ เอาเฉยๆดิทำไม เอาเฉยๆดิดูนี้ทำไง
พักผ่อน เนี่ย เราจะขี้กัน
ไม่ได้นะ
ขี้อะไรเงี้ย
ยังดียังไม่ฉี่บนที่นอนว่าเดี๋ยวลบให้มันลบเดี๋ยวเปื้อนจีนมัน
อาบน้ำยัง ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
จะกัดเองอ่ะแล้วรู้ทันไง รู้ทันไงเนี่ยเอาอย่างเงี้ยฮะชอบอย่างเงี้ยฮะชอบอย่างเงี้ย ชอบอย่างเงี้ย
หนีหนี
เอาไง เอาไง หยุดไหม หยุดไหม หยุดไหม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 
สู้
หยุดไหม
วันลองปล่อยให้มันทำที่มันจะทำอะไรเธอ
หยุด
หมอบหมอบหมอบ เขาหมอบอยู่เนี่ย เนาะเนาะเก่งกันด้วยนะ มอส ที่นอนก็เพราะเธอที่นอนพังเพราะเธอ หนูไม่กัดป่ะนะลูกท่าเยอะแท้นะ หมอพอแล้วไปเลยที่นอนคาบแล้วเนี่ย อีมอส
มันต้องเหนื่อยวันนี้มันต้องเหนื่อย
พอแล้วหอบเยอะเกินไปแล้ว
เนี่ย
มานี่ลงมา
เหนื่อย
เอ้ยมันกัดทำไมเอา
อะไรกัน อะไรกัน
ไม่เอา
ไปกินน้ำก่อนลูกป่ะ
แม่ลูกพอแล้วเดี๋ยวมันก็ฉี่ดิ มากัดฉันทำไมเนี่ย